ต้นที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่า พี่ได้ฉีดไหมได้พ่นไหม
ฉีดจ้ะฉีดพ่นลงดินมั่งอะไรมั่ง
ฉีดใส่ทั้งต้นด้วยทั้งลงดินด้วยเลยแล้วเป็นไงไอ้ที่เป็นรากเน่าโคนเน่า
ใช่จ้ะ ก็ดีขึ้นเขียวขึ้น
แทบจะไม่หลงเหลือความเหลืองแล้วนะ
จ้ะเพราะว่าต้นนี้มันรากเน่าพี่ก็โกยให้มันแดดส่องแล้วก็ให้เชื้อราไม่มีเชื้อราแล้วพี่ก็ฉีดลงดิน
โกยหญ้าโกยอะไรออกนะแล้วก็ฉีดพ่นลงดิน
จ้ะ จ้ะจ้ะ
พี่สโหนใช้ครบทั้ง3ตัวเลยไหม
ครบจ้ะ
นั่นคือ1กรดอะมิโนสำหรับพืช2ไคโตซาน
ใช่จ้ะ
แล้วก็3สารปรับปรุงดิน
ปรับปรุงดินจ้ะเพราะว่าพี่อ่านในป้ายนั้นมันจะมีแบบว่ามูลไข่ไก่มูลขี้วัวอะไรเงี้ย
ครับ
จ้ะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์พี่ก็จะลองต้องทดสอบ
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าลองใช้ดูซิลองวัดใจดูซิมันเป็นยังไงทีนี้พอใช้มาแล้ว 3-4 ครั้งประมาณเดือนกว่าๆพี่สโหนมีความรู้สึกแบบไหน
ก็การเปลี่ยนแปลงของลูกจ้ะ
การเปลี่ยนแปลงของลูกดีขึ้น
ดีขึ้น
ใบดีขึ้น
จ้ะ
มั่นใจกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์นี่นะ
มั่นใจจ้ะ
จะใช้ต่อไหม
ใช้ต่อจ้ะ
ใช้ต่อแน่นอน